คนขี้ลืมต้องไม่พลาดทางออกที่ใช่เมื่อเราลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คุณผู้ชมเคยเป็นเหมือนแคนไหมครับ ลืมว่าตัวเองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายไปเมื่อไหร่ ถ้าใช่ บี-ควิก ช่างรู้จริง มีวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คุณรู้เวลาที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปชมกันเลยครับ
น้ำมันเครื่องก็คือจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่ช่วยในเรื่องของการหล่อลื่นในส่วนของภายในเครื่องยนต์ครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะในการใช้งานรถครับผมตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่ช่วยลดเสียงของเครื่องยนต์ครับแล้วก็ชะล้างในส่วนของตัวชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่แล้วก็ชะล้างพวกคราบเขม่าจากการเผาไหม้ครับน้ำมันเครื่องแบ่งใช้ประเภททั้งหมดมีสามประเภทครับมีแบบเกรดสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดกึ่งสังเคราะห์ครับแล้วก็เกรดธรรมดาครับอายุการใช้งานของตัวน้ำมันเครื่องครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือหกเดือนแต่ถ้าอย่างรถเราใช้หนักๆเนี่ยโดยปกติก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเราก็มาเปลี่ยนอยู่แล้วกรณีรถใช้น้อยครับไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรก็ต้องนับที่ระยะหกเดือนครับเราต้องเข้ามาเปลี่ยนนะครับง่ายๆเลยครับถ้าเราลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราสามารถตรวจสอบเองได้เบื้องต้นเลยนะครับก็คือเปิดฝากระโปรงแล้วก็ดึงเหล็กวัดออกมาดูสังเกตที่สัญลักษณ์ที่ก้านเหล็กวัดครับ L จะอยู่ล่างสุด F จะอยู่บนสุดครับถ้ากรณีที่ดึงออกมาแล้วตัวน้ำมันเครื่องดำแล้วก็เหนียวมากนะครับก็จะแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับอย่าลืมนะครับน้ำมันเครื่องมีอายุในการเปลี่ยนถ่ายนะครับอย่างรถใช้งานหนักควรจะเปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแต่ถ้ารถใช้งานน้อยนะครับควรจะเปลี่ยนที่ระยะหกเดือนนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอเชิญชวนผู้ที่ใช้รถนะครับเข้ามาใช้บริการที่ B-Quik นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ หนึ่งหนึ่งห้าสาม B-Quik ทั่วประเทศครับ